พอเราอายุเยอะอะอย่างแหม่มเนี่ยปีนี้มัน44 แล้วใช่ไหมมันจะกรึบกรึบกรึบ
มีเสียง
มันจะไม่คล่องแคล่วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หมามาอายุ 70 แล้วเวลาหญิงลงรูปหมามาทุกคนจะแบบ โอ๊ยทำไมหมามาดูสาวจัง แต่ตอนหลังมาเอะใจที่สุดคือนางถอยหลังลงบันได
ถ้าลงด้านหน้าเข่ามันจะ
ใช่
มันจะมีเสียว
เราก็อ่ะรู้แล้วมีปัญหาเลือกคอลลาเจนมาเป็นตัวช่วยดีกว่า
ร่างกายของคนเราเนี่ยผลิตคอลลาเจนได้เองก็จริงแต่เมื่ออายุ 20 ขึ้นไปแล้วเนี่ยบางคนก็คือแทบจะไม่ผลิตเลยบางคนก็ผลิตน้อยลงใช่แต่ร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องมีคอลลาเจน
เราใช้เยอะกว่าที่เขาจะผลิต วิธีที่ง่ายที่สุด เราก็กินเติมเข้าไปสิคะ
ชาเม่คริสตัลคอลลาเจน
ชาเม่คริสตัลคอลลาเจน
ทำไมหญิงต้องเลือกชาเม่คริสตัลคอลลาเจน คอลลาเจนตัวนี้ตอบโจทย์เลย เขาจะมีคอลลาเจนถึง 3 ชนิดด้วยกัน จะมีทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจน type 2 คือตัว type 2 เนี่ยหายากนะ
ซึ่งต้องบอกว่าคอลลาเจนชนิดนี้เป็นชนิดที่พิเศษมาก มันอยู่ในโครงสร้างของมวลกระดูก มันอยู่ในโครงสร้างของตรงกระดูกข้อต่ออ่อน นี่คือสิ่งที่เราจะทานเสริมไปเพื่ออะไร
คอลลาเจนที่ช่วยเรื่องความแข็งแรงของข้อเนี่ยก็คือต้องเป็นคอลลาเจน type 2
ซึ่งคอลลาเจนที่เราทานเสริมเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามีอย.ไหมมีหมายเลขจดแจ้งหรือเปล่า
ปลอดภัยไหมนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามาตรฐานของโรงงานเราทุกอย่างเนี่ยได้รับมาตรฐานอย่างแน่นอนนะคะ คุณสามารถที่จะดูส่วนผสม สารสกัดอย.ทุกอย่างตรงนี้มีเรียบร้อยหมด
ทานง่ายมาก
คุณฉีกแล้วก็เทใส่จะเป็นน้ำเปล่าจะเป็นเครื่องดื่มจะเป็นอะไรที่คุณแบบว่าชอบ
หลายคนจะแบบไม่ชอบทานเพราะว่ากังวลเรื่องกลิ่นนะคะแต่คอลลาเจนของชาเม่เนี่ยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลย เพราะว่าจะไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลแค่ 20 แคลอรี่ไม่ต้องกลัวอ้วน
ทานไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ คือเฮ้ยมามองตัวเอง เฮ้ย มันโอเคนะ เป็นอาหารเสริมที่ work มากสำหรับเดีย
คือเราไม่จำเป็นต้องรอให้เราป่วยแล้วเราค่อยมาดูแลตัวเอง
จริง
เราดูแลตัวเองตั้งแต่ก่อนที่เราจะป่วยดีกว่า มันจะทำให้เราป่วยช้าและถ้าเราป่วยเราจะหายเร็วขึ้น เสริมไว้ก่อนดีกว่าค่ะ